จริงๆไม่มีเลยค่ะแบบเหมือนเหมือนยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นเลยอะณณตอนนี้นะคะ
ณตอนนี้
จริงๆตอนนี้เหมือนก็ยัง enjoy การทำงานกันอยู่ค่ะเหมือนแบบพอเริ่มออกมาทำเองปุ๊บมันก็เหมือนได้ลองทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยเหมือนหนูก็มีหนังเจก็ถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างคนต่างยังสนุกกับการทำงานอยู่
เรามารับบทเป็นแบบนักแสดงหลักเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกเลยใช่ไหมครับสำหรับ
ใช่ค่ะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เล่นแบบเอ่อรับบทเหมือนเป็นแบบเต็มๆปกติเราก็จะแบบมีมารับเชิญบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮเรียบอย่างเมื่อกี้ก็ spoil ไปแล้วว่าแบบ character ผีมันก็แบบไม่ได้ดูแบบยากสำหรับเราแต่เรามีการทำการบ้านไหมมีแบบดูหนังผีอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คือ คือจริงๆมันก็มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะแต่ว่าคือเหมือนพอเรามีทีมที่แบบเราแบบเราวางใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบไม่ได้เครียดมากแล้วก็บรรยากาศในกองมันก็สนุกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ในกองในบรรยากาศที่สนุกอะใครสนุกที่สุดสำหรับพี่พี่ต้าเหนิงบ้าง
สนุกทุกคนนะคะแบบทีมงานก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยพอทุกคนในกองอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าแบบตอนนั้นมันจะแบบ late แค่ไหนหรือมันจะเครียดแค่ไหนมันก็แบบเหมือนไม่ได้แบบทำให้เราแบบ moody หรือว่าแบบเครียดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งช่วงนี้ก็เราทั้งทั้งพี่ต้าเหนิงทั้งพี่เจเจรับงานแบบโอ้โฮกระหน่ำมากคือมีเวลาให้ให้กันบ้างไหมครับ
เออจริงๆก็ปกติค่ะก็จะแบบเหมือนรับงานกันเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็เวลาก็เหมือนยัง manage ได้ค่ะ
ยังได้เนาะเหมือนอย่างเห็นหลายๆคู่อย่างล่าสุดอ่าพี่พีก็เพิ่งจะแต่งงานไปอย่างเราเนี่ยเห็นเพื่อนแต่งงานไปแล้วเราพอมีวางแผนแบบหรืออยากอยากจะถึงวันของเราบ้างไหมครับ
ค่ะ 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 จริงๆไม่มีเลยค่ะแบบเหมือนเหมือนยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นเลยอะณณตอนนี้นะคะ
ณตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้ก็เน้นเป็นธุรกิจใช่ไหมครับเรื่องการงาน
จริงๆตอนนี้เหมือนก็ยัง enjoy การทำงานกันอยู่ค่ะเหมือนแบบพอเริ่มออกมาทำเองปุ๊บมันก็เหมือนได้ลองทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยเหมือนหนูก็มีหนังเจก็ถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างคนต่างยังสนุกกับการทำงานอยู่
อย่างซีรีส์ของพี่เจเจเองเนี่ยเราเราได้แบบดูไปบ้างหรือยังดู
ค่ะ
teaser ดู
จริงๆมีดูตัวอย่างแล้วค่ะแล้วก็คิดว่าน่าคิดคิดว่าดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยความที่เป็นพี่ต่อกับพี่เจเขาก็เวลาเจอเขาเขาก็แบบใส่เต็มอยู่แล้วด้วยการที่เขาแบบเหมือนเคยเล่นด้วยกันมาก่อนเขาก็จะรู้ว่าแบบเหมือนเขาเป็นแบบเขาไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งซึ่งเราก็เราก็เชื่อมือของเจเจอยู่แล้วกับพี่ต่อด้วยใช่ไหม
คือทั้งทั้งเจทั้งพี่ต่อแล้วก็รู้สึกว่าพอเขาแบบเคยเล่นด้วยกันมาก่อนเขาจะแบบ comfortable ด้วยกันสุดๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างวันนี้เองอะครับหลายๆคนก็รอลุ้นว่าแบบอ่าคนนั้นจะมามอบดอกไม้คนนี้จะมามอบไม้อย่างเราเองเนี่ยเราจะมีเซอร์ไพรส์ไหมนะจะมีช่อดอกไม้ช่อโตไหมนะ
เออจริงๆจริงๆก็จะมีเพื่อนๆให้เป็นเป็นปกติแหละค่ะแต่ว่าวันนี้จริงๆที่ลุ้นคือหนังมากกว่าเพราะว่าแบบยังไม่ได้ดูเลยก็จะได้ดูพร้อมทุกคนวันนี้ค่ะ
ใช่ไหมครับโอเคสุดท้ายให้พี่ต้าเหนิงฝากอ่าสี่ศูนย์สี่แล้วก็ฝากตัวลลิตาด้วยครับ
ค่ะก็ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ดันค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ก็มาเสิร์ฟความสุขให้ทุกคนในปลายปีนี้กันค่ะ